สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้สาวเอมมี่มากับคลิปกินข้าวด้วยจ้ากินข้าวกับหยังวะติมาเบิ่งกันจ้านี่แหละค่ะตำเห็ดจ้าคลิปตำเห็ดเอมมี่ก็ได้ลงไปแล้วเนาะคันผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจย้อนหลังก็ได้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับไอ้หยังอีกแน่ก็มีอ่าทอดสิ้นส้มค่ะ เนื้อหมูสามชั้นเนาะค่ะหมูสามชั้นเนาะค่ะเอมี่เฮ็ดส้มแล้วก็ทอดเนาะจ้ะแล้วก็อ่าอันนี้เป็นเนื้อเนาะค่ะแล้วก็ลวกผักลวกหญ้าบ้านเฮานี่ละจ้ะโอเคจ้ะอย่าเว้าหลายหิวข้าวแล้วค่ะมากินข้าวเป็นหมู่กันเด้อจ้ะเด้อข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะกว่าสิเฮ็ดเฮ็ดคลิปได้ก็เย็นหมดจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อโอ้ยเอา เอมี่สิใส่อัน ส่วนดอกใส่มือมันนั่นมันตอนหน่อยจ้ะ มันคลายเครื่องหมดแล้วบ่นี่ นี่แหละค่ะตำใส่บักเขือค่ะ บักเขือเห็ดนี่เป็นเห็ดหอมเด้อค่ะเด้อ แซ่บ แซ่บค่ะขอให้มีปลาแดกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เห็ดนี่เอมี่ไปต้มมาสุกแล้วค่ะต้มสุกแล้วจังมาตำเด้อจ้ะเด้อ เสียงกับกระทบแขวในซอนกับขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพด้วยจ้ะเด้อ หนึ่งพักโอ้ยเฮียล่ะ กินก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ จับน้ำปลาแดกค่ะ <laughs> อยู่ไสก็บ่ลืมบ้านเฮาจ้ะปลาแดกนี่แซ่บ มักกะทินค่ะ กินข้าวเที่ยงค่ะไม่บายพุ่นละ นี่ละค่ะบายแล้ว สิกินเบิดบ่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้เอมมี่ตำเห็ดใส่พริกสองเม็ดเด้อจ้ะเด้อย่านเผ็ดค่ะ กินตำอันกุ้งสดไปแล้วเทื่อนึง ใส่พริกสามเม็ดเอมมี่ไห้เลย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจสิไห้เด้อจ้ะมันเผ็ดอีหลี ทอดใหม่ๆเนี่ย มาแมนมืออาชีพ มาจ้ะ กินน้ำจัน จำน้ำปลาแดก ใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนนะเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งพักค่ะ พอดีหนึ่งเขาแล้ว แลนลงไปเก็บผักหมักบวบจ้ะ แซ่บ โดนๆจังได้กินข้าวเหนียวค่ะกินซุมื้อก็อืดท้องคือกันโดนๆจังได้กิน ดอกบักบวบจ้ะ หอม สิ้นสม <laughs> มัดกี่ได้กี่ได้คือเจ้าของเนี่ยจ้ะเอมมี่เฮ็ดอืม แบบฟ้าวๆไหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดมาแล้วก็กินได้แล้วจะสองสามมื้อได้เจ็ดแปดชิ้น บัดนี้มันส้มแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นไว้ ยามอยากกินก็เอาออกมาทอดจ้ะ อืม ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มีหนังพร้อม ผักค่ะ เพื่อนบ้านเอมมี่อยู่อันนาบ้านนี่ไหมจ้ะ เข้าเจ้าก็มาเบิ่งคลิปเอมมี่ แต่เข้าเจ้าว่าคือบ่เว้าภาษาอิตาเลียนแหน่ ข้อยบ่รู้เรื่อง เอมมี่ก็ย้านเว้าอันบ่ถูกแหมก็เลยบ่เว้าจ้ะ เขาเจ้าเบิ่งเฮากินเนาะเขาเจ้าก็สิว่าโอ้ยไทบ้านนี่กินจั่งซี้บ่สิว่าล่ะทั้งมือทั้งตีนเอ้าขอโทษขออภัย <laughs> ทั้งมือทั้งอิหยังเนาะจ้ะเนาะบ่ใส่ช้อนเขาเจ้ากินแต่ใส่ช้อนเนาะ เฮาผัด อันบ้านเฮาเคยกินจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ อืม เว้าไปนำฝอยไปนำ เพื่อนๆอย่าฟ้าวรำคาญเอมมี่เด้อจ้ะเด้อ อืม คันบ่เฮ็ดคลิปจั่งซี้ก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ชีวิตอืม ก็เป็นแม่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดสไตล์เฮาค่ะ เอมมี่ได้หยังมาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเงินก็สิเฮ็ดคลิปประเภทนี้ล่ะค่ะ อืม แซ่บอยู่เด้จ้ะฝีมือเจ้าของ <laughs> โดนๆจั่งได้กินค่ะ ต้องขยันแน่เนาะจ้ะเอ้าบ่ขยันก็บ่ได้กิน บ่คือบ้านเฮาได้ไปหาซื้อกินแบบง่ายๆเนาะจ้ะ จักโมงแล้ว บ่ายสองกว่าค่ะ สามีก็ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลยมีเวลาเฮ็ดคลิป <laughs> ดอกบัว จิ้มน้ำปลาแดก อืม ใส่กระซ่อนไป บ่มีบักฮุ่งค่ะบ่ได้ซื้อเนาะ มันอยู่ไกลค่ะสิสั่งแต่ละเทื่อก็โอ้ยคันบ่อันสี่สิบยูห้าสิบยูโรขึ้นก็บ่อยากสั่งค่ะสั่งของค่ะรอให้ซอสให้อีหยังบ่จังซื้อพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ อืมอืม เพราะว่าร้านอยู่ไกลค่ะ อืม แซ่บๆ <laughs> เขาเจ้าก็มักมาแซวอยู่เอมี่กินข้าวกับหยังมื้อนี้ <laughs> ข่อยเบิ่งบ่รู้เรื่องเพิ่นว่า เบิ่งแต่ภาพนั่นล่ะ อืม อืมสิโซ่ให้เขาเจ้าเบิ่งจักหน่อย บักเขือ <laughs> สิว่าละสาวเอมี่กินตำบักเขือ อืม อืม บักเขือเหลือหน่วยเดียวจ้ะ เบิดต้น มันสิหนาวแล้วมันบ่เป็นดอกอีกค่ะ ก็คือสิได้กินเท่านี้ล่ะบักเขือเอมมี่ปีนี้ <laughs> บักแข้งก็บ่ได้กินค่ะหนาวหลายดอกมันเหี่ยวหมดจ้ะ กินกับอีหยังบัดนี้กับน้ำปลาแดก อืม มาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวนำกัน บ่ได้รู้ด้านน้ำมูดอกจ้ะ เฮากะชีวิตเฮาเป็นจั่งใดก็อยากให้หมู่อยากให้พวก รู้เนาะจ้ะว่าเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเงินเนาะจ้ะเนาะก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปคันบ่ได้เฮ็ดอาหารไทยก็ เฮ็ดอาหารฝรั่ง ก็เฮ็ดแบบเร็วๆนะจ๊ะบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังเนาะ นอกจากตั้งใจเฮ็ดอีหลีจั่งได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจเอมี่มาโดยตลอดนะจ๊ะ เอมี่ก็ มื้อใดเฮ็ดงานก็เฮ็ดมื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็ เดี๋ยวสิพยายามตามกลับไปเนาะจ้ะไปตอบคอมเมนต์ไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆแหน่ เฮ็ดคลิปเจ้าของแหน่จ้ะ อืม ซื้ออีหยังในเนาะเมนูนี่ ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกจ้ะ มีซื้อแต่ข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อ นอกนั้นก็หากินเองค่ะ <laughs> เฮ็ดนี่ก็ลงทุนไปเก็บมาจ้ะ มาซื้อ ผักกระปลูกเองค่ะ ซื้อเนื้อ ซื้อหมูมาเฮ็ด ส่งไว้ ยามอยากกินก็เอามากินจ้ะ อืม ครับ เฮ็ดคลิปจักเฮ็ดดีบ่ดี อัน มันอยู่ไกลแน่ไหมค่ะกล้องเนาะจักมองเห็นชัดบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เห็นเขาเจ้าคลิป เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปดีดีค่ะแต่เจ้าของเฮ็ดก็อยากเลียนแบบเพิ่นก็จักเฮ็ดจังใดเนาะ ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละจ้ะ ผักเถิมจ้ะ กินแล้วก็เป็นยานะจ๊ะ หอม กับเมียงปลาคือแซ่บเนาะ <laughs> กินตำเห็ดผดอยากกินเมียงปลาไปสิว่าเด้ ก็คืออยากเนาะมันเข้ากันค่ะกับผักเถิมผักสาระแหน่เนาะจ้ะเนาะ มีก็กินข้าวไหลจังซี่ข้าวแลงมากินดอกจ้ะ ก็สิกินผลไม้กินอีหยังไปจั่งซั้นล่ะ คันหิวนะก็กินนมกินอีหยังไปเนาะ อืม หมูทอดสามตอนจ้ะมื้อนี้ ทั้งกินทั้งขี้มูกไหลเผ็ดแน่ ปลาแดกขึ้นเบิดแล้วนี่ <laughs> ผักนี่เอามาโชว์ได้จ้ะ เหลือนี่ก็เอาไปเก็บกินอีกได้ อืม คลิปยาวหน่อยเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวกันว่าเฮ็ดคลิปกะ บ่มีหยังให้ลงเนาะจ้ะเนาะ บักอิหยังเกาะบักกะถิน บ่ทันได้แก่อยู่จ้ะงวดนี้ มันสิแก่บ่บุมันหนาวแล้วไหมจ้ะ คันว่าซั่นเอมี่กะ รอให้มันหนาวคักๆนะสิรอดบ่ดุปีนี้ เดี๋ยวสิเอาผ้าไปห่มค่ะปีนี้ ปีหน้าบ่รู้สิรอดให้เอมมี่จักมี คันหิมะตกหลายก็ย้านอยู่ แต่ว่าก็ปลูกลงดินไปแล้วต้นนี้ก็มีอีกสองสามกระถางที่สิยกเข้าบ้านจ้ะ อืม อืมอีกสองสามคำก็เบิดแล้ว ปีหน้าก็พอได้กินอยู่ดอกผักกระถินอันสามกระถางคันต้นนี้ตายเนาะ อืม แต่ก็เสียเสียดายอยู่ดอกมันต้นใหญ่แล้วไหมจ๊ะ จังไดก็ท่าเบิ่งก็เออมีเด้อว่ามันจะรอดหรือบ่รอดต้นกระถินต้นนี้ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะจ้ะ อืม หอม หมดแล้ว อืมจำน้ำ สิปิดคลิปก็บ่กระเทินเดี๋ยวเฮาอัน กินให้เบิดก่อน หมูต้นสุดท้าย เฮ็ดหมดแล้วจ้ะ ตอนสุดท้าย มีอยู่หมดแล้ว อืม เนาะ อืม หนังหมูจ้ะข้าวเหนียว เบิดแล้วจ้ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับมื้อนี้เอมี่ก็ต้องขอบคุณหลายๆแล้วจ้ะเด้อที่ติดตามให้กำลังใจเอ่อกันจนจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ จังใดกะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะจ้ะเดี๋ยวเอมี่สิอ่าพยายามกลับไปให้กำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า